สามสอง
ชาวลัคนาราศีกุมนะครับกับดวงชะตาในเดือน มกราคม สองห้าหกเก้า เดือนแรกของปี นะครับก่อนอื่นนะครับชาวลัคนาราศีกุมนะ คุณนะครับในเดือนแรกของปีนั้นมีไอเดียมีความตั้งใจอยากจะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งก็จะทำให้คุณเองนั้นเกิดความกระปี้กระเป๋าขึ้น นะครับฉะนั้นในเดือนแรกของปีนั้นนะครับเปิดมา หนึ่งถึงห้า มีความ active มีความรู้สึกสบายใจกับสิ่งรอบตัวจะได้เริ่มทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน หกถึงสิบ มีความรู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นนะครับความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นให้ระวังเรื่องของคำพูดการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารแบบบุคคลหรือเป็นการสื่อสารทางโซเชียลจะคอมเมนต์จะโพสต์อะไรขอให้รอบคอบขอให้ดูให้ดีขอให้ระมัดระวัง สิบหกถึงยี่สิบ การงานดำเนินไปได้อย่างดีจะมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ก็จะมีความสำเร็จการแข่งขันต่อรองใดๆในเรื่องของงานมักจะนำพามาซึ่งความสำเร็จเป็นอย่างดี ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้น มีโอกาสจะได้เดินทางเพราะงานเดินทางแล้ว happy เดินทางแล้วรับทรัพย์รับเงิน สิบหก เอ่อ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ช่วงนั้นมีความ happy อีกเช่นกันนะครับมีความรู้สึกติดต่ออะไรมันสำเร็จได้ง่ายไปหมดมีความรู้สึกถึงการได้รับการสนับสนุนดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักและเรื่องของการงานก็ไปได้ในทิศทางที่ดี ชาวลัคนาราศีกุมนะครับดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั้นต้องถือว่างานอะไรก็ตามที่มีการติดต่อกลับมานะครับพยายามอย่าเพิ่งไปบอกใครเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะชาวลัคนาราศีกุม ได้ครับดวงของคุณเดินทางแล้วรับเงินนะพยายามหาโอกาสในการเดินทางสร้างโอกาสให้ตัวเองในการเดินทางมีโอกาสจะมีความสำเร็จอย่างมากในเรื่องของการเงินนั้นถือได้ว่าได้มาใช้ไปนะครับเก็บไม่ค่อยได้เลยแต่ยังโชคดีที่ ไม่ต้องมีภาระใดๆในเรื่องของการเงินมากนักเพียงแต่วินัยในเรื่องการเงินมันน้อยไปนิดหนึ่งทำให้คุณ เออหยิบจับอะไรก็แล้วแต่พอได้มาปุ๊บโอกาสใช้ออกไปทะลุออกทางซ้ายทะลุออกทางขวามีรายจ่ายจุกจิกกับการซื้อของทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมมีใครมารักมาชอบขอเก็บเป็นความลับนะ อย่าไปเปิดเผยอะไรให้ใครรู้มากนักมีความสุขมีความ happy อะไรเก็บเป็นความลับไว้ก่อนเอาเคล็ดไว้ก่อนเปิดเผยแล้วไปไม่รอด นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยทั้งทางโลกโซเชียลหรือว่าการเปิดเผยทั่วไปเปิดเผยแล้วไปไม่ค่อยรอดดูให้ดีก็แล้วกันนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกแกเตือนชาวลัคนาราศีกุมนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ดาวพระเกตนำหน้าลัคนาอยู่หาโอกาสไปไหว้พระทำบุญสุนทานเยอะๆจะมีความเฮงมีความปังมีความโชคดีกลับมาได้เงินกลับมาอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามดูดวงดีร้ายทีวีไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง นะ ฟังไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตนะครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ